สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แหนมห่อใหญ่ได้คลิปดีๆครับจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ใน Facebook นะครับ แกได้นำคลิปลงมานำเสนอครับ ผมเห็นว่ามันเป็นคลิปที่ดีนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็คิดถึงนะครับ คิดถึงสมัยยังเด็กนะครับที่ต้องมานั่งมาก้มดำนานะครับ แต่ยุคนี้นะครับเป็นยุคทันสมัยแล้วนะครับ ใช้รถดำนาเลยนะครับ ดูแล้วก็อยากมีบ้างนะครับ เลยนำมาให้ชมครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เคยเป็นชาวนาเหมือนผมนะครับ เป็นเด็กหนุ่มนะครับ เด็กน้อยที่เคยวิ่งอยู่ตามทุ่งนานะครับ เคยช่วยพ่อแม่ดำนา หาบกล้านะครับ ดำนาเหนื่อยหลังแทบหักนะครับ เลิกโรงเรียนหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ต้องกลับมาช่วยที่บ้านนะครับ ดำนานะครับ เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มากจริงๆเลยนะครับ ตามภาษาหนุ่มบ้านนอกนะครับ พอมาเห็นรถคันนี้แล้วก็นึกถึงนะครับ สมัยยังเด็ก ถ้าที่บ้านมีอย่างนี้คงจะดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมาปวดหลังปวดเอวนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ แต่ถึงแม้นะครับจะมีตอนสมัยนั้น เราก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อมาใช้อยู่ดีนะครับ ก็คงจะเป็นแค่ความฝันนะครับ การดำนานะครับ แบบนี้ใช้รถดำนาแบบนี้นะครับ คงจะเป็นการเตรียมกล้าไว้อย่างดีนะครับ กล้าก็ต้องเป็นแผ่นนะครับ เป็นต้นไว้นะครับ ถ้าเป็นแบบไปถอนกล้านะครับ เมื่อก่อนคงเหนื่อยเหมือนกันนะครับหว่านกล้าแล้วมาถอน แต่อันนี้น่าจะเตรียมเป็นถาดนะครับ เพาะไว้เป็นถาด เพื่อให้ลงในเครื่องนะครับ ในรางของเครื่องดำนานะ ไอ้รถดำนาเนี่ยครับ เพื่อให้มันดึงลงมานะครับ ใช้เครื่องดึงลงมา แล้วก็ปักลงดินนะครับ เรียงกันสวยงามมากนะครับ ถ้าข้าวโตมาคงจะแบบสวยงามจริงๆนะครับ นี่แหละครับ ต้นกล้าก็ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ดำลงในแปลงนานะครับ เทคโนโลยีค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้รถมาจากญี่ปุ่นแน่ๆเลยนะครับ ดูจากลักษณะแล้วก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับ อย่างว่านะครับ ญี่ปุ่นเขาเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีแล้วนะครับ ไทยเองก็นำเข้ามาใช้นะครับ นำรถปักดำ นำรถดำนาเข้ามาใช้ ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยเพิ่มผลผลิตนะครับ พอดำนาแบบที่เป็นปักดำอย่างเงี้ยครับ จะเป็นข้าวจะเป็นกอใหญ่มากนะครับ รวงจะสูงนะครับ ต้นข้าวจะสูง ได้รวงข้าวจะได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ แน่นอนนะครับ ลดระยะเวลาในการดำนาได้ ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ เพียงแค่ใช้คนสองคนนะครับ คนหนึ่งขับ อีกคนหนึ่งก็คอยลำเลียงกล้าลงด้านหลังนะครับ อันนี้ดำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ รถ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับ ท้ายรถ เห็นแล้วก็ชอบมากเลยครับ เลยนำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับท่านที่ยังทำนาอยู่นะครับ ยังทำนาแล้วก็ยังต้องใช้วิธีการปักดำนะครับ ลองหันมาดูรถคันนี้ดูนะครับ อันนี้จากคลิปนะครับ ก็อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ จากพี่ท่านที่ถ่ายคลิปไว้นะครับ ท่านนำลงมาให้ดูใน Facebook นะครับ ก็ขออนุญาตท่านพี่ท่านนี้นะครับ เอาลงมาให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ได้ชมนะครับ เป็นแนวทางในการทำเกษตรนะครับ ทำการดำนาแบบปักดำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ